สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานโหมด Canvas ทำแอปเกมจับคู่นะครับในแอป chatgpt ห้า นะครับเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอะขั้นแรกก็มาดู prompt นะครับอะผมจะเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับอะสำหรับตัว prompt นะครับอะก็ copy นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ตัว chatgpt ของเรานะครับอ่ากดเครื่องหมายบวกนะครับ วิธีการคือกดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ Canvas นะครับ อ่า เครื่องหมายบวก Canvas พอเลือกเสร็จสังเกตนะครับ มันจะมีสีน้ำเงินขึ้นนะครับอืม ทำการวางพร้อมลงไปนะครับ อ่า คือผมจะแนะนำถ้าทดลองทำลองทำอะไรที่ง่ายๆอย่าเพิ่งไปยากมากนะครับ อ่า นะครับอ่าทีนี้อ่าผมก็ลองปุ๊บ อ่าให้ ai ช่วย gen นะครับ เขาจะ gen webapp ให้เรานะครับ เป็นเว็บที่อ่าเป็น demo หรือว่าให้เราทดลองเล่นได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะยังไม่มีฐานข้อมูลนะครับ แต่ก็เป็นตัวอ่า prototype ต้นแบบให้เราได้นะครับ อ่าก็รอเขา run code ไปนะครับ แนะนำนะครับถ้าทำครั้งแรก ลองข้อมูลน้อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเยอะนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มนะครับ อืมสมมติอันนี้ run เสร็จแล้วนะครับ วิธีการนะครับก็ มาที่แชร์นะครับ หรือเราจะ Copy โค้ดอ่าไปใช้ที่ Google Apps Script ก็ได้นะครับ อันนี้ผมแชร์นะครับ แชร์เสร็จผมกด create link นะครับ แชร์ create link อ่า create link ทีนี้ต้องดูด้วยนะครับว่าเขา Public ไหมนะครับ ถ้า Public ก็คือทุกคนใช้ได้ ถ้าไม่ Public แค่เราคนเดียวนะครับ ทีนี้อะผมลองมาที่ ตัวนี้นะครับ อีกอีเมลหนึ่งนะครับ กดวางไปนะครับ นี่นะครับ Computer Matching Game นะครับ อ่าเมื่อเราวางเขาก็จะถามเราว่าอนุญาตไหมนะครับ เราก็ต้องอนุญาตนะครับ อ่าอนุญาตนะครับ นี่นะครับ ชื่อผู้เล่นอ่าสมมติผมใส่ชื่อผมไปนะครับ อ่า เริ่มเกมนะครับ เป็น อ่า นี่นะครับ จะปูนะครับเมื่อกี้อ่า หูฟังนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคจบเกมเท่านี้ก็ได้เกมจับคู่นะครับ ง่ายๆนะครับ กดเริ่มใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาลองใช้กันดูนะครับสำหรับ chatgpt โหมด Canvas ครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดจากอ่า chatgpt ห้า นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ